สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารายงานซากุชิกันนะคะ นี่ค่ะมันจะมีสามชิ้นด้วยกันนะคะ เรามาดูอันที่หนึ่งกันเลยนะคะ นี่ค่ะ slow ถ้าออกมามันไม่ slow นะคะ เป็นขนมปังเราแต่งหน้าเองมั่วมาก ค่ะ อันที่สองนะคะก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นไข่ นี่ค่ะ slow เหมือนกันถ้าออกมามันไม่ slow อันนี้ slow มากโอเค ต่อไปอันที่สามนะคะ จะมีพวงกุญแจ ไม่ขายนะคะ ไม่ขายทั้งสามพันเลย มันก็จะเป็นซอสราดหน้ามีกระจก เราก็เลยบีบไม่ปานมันมีกระจก ค่ะ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้กับซากุชิสามอันนะคะ ขอบคุณ